สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ สอนฟรีเรียนง่ายกับแอปตัดต่อ KineMaster ครับ part นี้เป็น part ที่ แปด ครับ ผมจะมาสอนวิธีการใส่เอฟเฟกต์ให้กับเสียงพูด ที่เราบันทึกลงในวิดีโอนะครับ รวมถึงการปรับแต่งเสียงพูดของเรานะครับ เพิ่มเสียงเบส เพิ่มเสียงทุ้ม ลดเสียงแหลม ประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นไปที่แอป KineMaster เลยครับ เปิดแอป KineMaster ขึ้นมาครับ จิ้มเลยครับ กดที่บวกครับ เลือกอัตราส่วนหน้าจอ สิบหกต่อเก้า ครับ เลือกวิดีโอที่จะเอามาตัดต่อครับ ของผมอยู่ที่ ดี ซี ไอ เอ็ม ทับ Camera ครับ เลือกวิดีโอครับ ติ๊กถูกครับ ไปยังต้นหัววิดีโอครับ ผมจะอัดเสียงลงก่อนนะครับ อันดับแรกใส่เสียงพากย์ลงไปก่อนนะครับ โดยการกดที่เสียงเป็นรูปไมค์นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ เช็คเสียงดูนะครับ เสียงเข้าครับผม ขึ้นกระพริบพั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 บนะครับ กดเริ่มครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบชาร์จได้ แบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จจากแสงอาทิตย์และเอาไปใช้ตอนกลางคืนครับ และผมก็จะพาท่านไปฟังเพลงเพราะๆนะครับ จากลำโพงบลูทูธตัวนี้ครับ สีทองสวยงามตัดกับเบสสีดำนะครับ เสียงดีครับ โดยการใช้หมอนตัวนี้นอนฟังเพลงเพราะๆครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ กลับไปที่ต้นหัววิดีโอครับ กดเพลย์เล่นดูครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบชาร์จได้ แบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จจากแสงอาทิตย์และเอาไปใช้ตอนกลางคืนครับ และผมก็จะพาท่านไปฟังเพลงเพราะๆนะครับ จากลำโพงบลูทูธตัวนี้ครับ สีทองสวยงามตัดกับเบสสีดำนะครับ เสียงดีครับ โดยการใช้หมอนตัวนี้นอนฟังเพลงเพราะๆครับผมเราได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ได้ทั้งไฟล์เสียงที่เราพากย์เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ใน part ที่ แปด เราจะมาใส่เอฟเฟกต์ปรับเสียงพูดกันนะครับ โดยการจิ้มไปที่แถบเสียงครับ เราอยากใส่ reverb หรือ Echo เข้าไปไหมครับ จิ้ม reverb ครับ เอาเสียงแบบห้องน้ำเสียงแบบโบสถ์คาทอลิก หรือเสียงแบบถ้ำหรือเสียงแบบโบสถ์หรือแบบห้องคอนเสิร์ต หรือแบบเสียงสะท้อนนะครับอ่ะลองดูนะครับ ผมจะปรับที่ห้องเสียงสะท้อนนะครับ ครับครับครับ และผมก็จะพาท่านไปฟังเพลงเพราะนะครับ จากลำโพงบลูทูธตัวนี้ครับตัวนี้ครับ สีทองสวยงาม แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ จิ้มอีกหนึ่งทีครับ ใส่ reverb ครับ ชอบแบบไหนครับ ชอบสตูดิโอชอบไหนก็เลือกดูนะครับ ผมลองกดดูแบบสตูดิโอครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบชาร์จได้ แบบโซลาร์เซลล์นะครับ สมมุติว่าผมเลือกแล้วนะครับ เลือกเป็นแบบสตูดิโอครับ reverb เป็นแบบสตูดิโอนะครับอชอบแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันต่อมานะครับ เครื่องเปลี่ยนเสียงนะครับ ลองจิ้มเข้าไปเลยครับ ผมจะจิ้มดูแต่ละเสียงนะครับ ว่ามีเสียงแบบไหนบ้างนะครับ ตัวนี้คือเป็นฟังก์ชันพิเศษที่แอป KineMaster จัดให้นะครับ
วันนี้ผมจะพาทุก
ท่านมาพบกับ
หลอดไฟแอป
แอล อี ดี แบบ
ชาร์จได้
แบบ
โซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จจาก
แสงอาทิต
อาทิตย์และเอาไปใช้
ย์ตอนกลางคืนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบชาร์จได้ แบบโซลาร์เซลล์นะครับ
แบบกระรอกครับ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบชาร์จได้ แบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จจากแสงอาทิตย์และเอาไปใช้ตอนกลางคืนครับ
โอเคครับ ผมชอบแบบกระรอกครับ มันเท่ดีครับ มันเหมือนรายการดังจากทีวีรายการหนึ่งนะครับ ผมติ๊กถูกเลยครับ เอาแบบกระรอกนี่ครับ เสียงไม่เหมือนใครครับ กลับมาจากต้นหัววิดีโอครับ นั่นแหละครับคือลูกเล่นการใส่เอฟเฟกต์ครับ ทีนี้ผมอยากปรับแต่งเสียงอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ในหัวข้อตรงกลางครับที่มีจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆ เยอะๆเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ ครับฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นภาค Equalizer นะครับหรือ อี คิว นั่นเองนะครับ คือการปรับแต่งโทนเสียงครับ เราอยากได้แบบไหนครับ แบบปกติที่เราเล่นอยู่หรือว่าแบบวิทยุ เอ เอ็ม หรือเพิ่มเสียงเบสเพิ่มเสียงทุ้มเข้าไปในเสียงที่เราพากย์เมื่อกี้ครับ หรือว่าจะลดเสียงเบส เอ๊ะเสียงเบสมันเยอะเกินไปเราก็ลดเสียงเบสนะครับ เอาแบบเสียงฮิปฮอป เอาแบบเสียงแจ๊ส เอาแบบเสียงธรรมชาติ หรือเอาแบบเสียงป๊อป อาร์ แอนด์ บี หรือแนวร็อก เพิ่มเสียงแหลม ลดเสียงแหลม เสียงพูดนะครับ ผมได้ฟังเสียงของผมดูแล้วรู้สึกว่าเสียงเบสมันเยอะนะครับ คือเสียงทุ้มนะครับ ผมก็จะเลือกโดยการลดเสียงเบสลงนะครับ จิ้มเลยครับ
ชาร์จได้แบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จจากแสงอาทิตย์และเอาไปใช้ตอนกลางคืนครับ
เรียบร้อยครับผมชอบตรงนี้ครับติ๊กถูกเลยครับ นี่ครับแหล่งกำเนิดเสียงของแต่ละท่านนะครับเวลาอัดมาแล้วจะไม่เหมือนกันนะครับเสียงบางคนออกจะเป็นโทนเสียงทุ้มเยอะเสียงบางคนจะเสียงแหลมเยอะเสียงบางคนไม่มีทุ้มเลยแล้วก็เพิ่มเบสได้นะครับ ชอบแล้วนะครับถูกอกถูกใจกับการใส่เอฟเฟกต์เสียงพูดเปลี่ยนเสียงให้เป็นเสียงกระรอกฟังแล้วดูเป็นแปลกๆตลกตลกดีได้งานชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ Export ไฟล์เลยครับโดยการกดสี่เหลี่ยมแล้วกดลูกศรชี้ขึ้นด้านบนตรงนี้ครับจิ้มเลยครับ เลือก เอฟ เอช ดี ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ เลือก frame rate ที่ สามสิบ frame rate ครับ Export ไฟล์ครับ กดข้ามครับ โปรแกรม KineMaster ก็ ทำการ Export ไฟล์ออกไปโดยการ ใช้คำสั่งว่ากำลัง Export Project นะครับ Export ไฟล์เสร็จเรียบร้อยครับกลับไปที่หน้าจอหลักของมือถือเราเลยครับ ไปเช็คไฟล์ที่เรา Export ดูครับว่า ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ เพดูครับ
จะพาทุกท่านมาพบกับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบชาร์จได้ แบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จจากแสงอาทิตย์และเอาไปใช้ตอนกลางคืนครับ และผมก็จะพาท่านไปฟังเพลงเพราะๆนะครับ จากลำโพงบลูทูธตัวนี้ครับ สีทองสวยงามตัดกับเบสสีดำนะครับ เสียงดีครับ โดยการใช้หมอนตัวนี้นอนฟังเพลงเพราะๆ
เรียบร้อยครับสำหรับ part แปด การใส่เอฟเฟกต์ลงในเสียงพูดที่เราบันทึกในวิดีโอนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ครูโตโต้ด้วยนะครับ part หน้า part ที่เก้าเจอกันใหม่ครับ part นี้ part ที่แปดลาไปก่อนมีความสุขมากมายร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ ร่วมกันเป็นกำลังใจและสนับสนุนคลิปดีๆมีสาระกับคำพูดคำจาที่ไพเราะเสนาะหูอย่างซุกยู้สตูดิโอ by ครูโตโต้โดยการกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผมซุกยู้สตูดิโอ ขอกราบขอบคุณครับ
I love you.